สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฝนพามากินผลไม้จ้า นี่เลย ผลไม้ทุกอย่าง10 บาท
20
<laughs> พ่อค้าบอกว่าได้20เพิ่นว่า แนะนำตัวเลยจ้า
ครับสวัสดีครับคุณอินทรีครับซอย10เลียบชายหาดครับผม
จ้า
ครับแวะผ่านไปผ่านมาแวะมาได้ครับไม่มีปัญหาครับ
จ้า
ผลไม้สดทุกวันจ้าวันนี้
เดี๋ยว มันนี่ฝนสิพามากินเด้อจ้ากินหยังบอกนะอยากกินหยังจ้า
ครับมีสับปะรดมีแตงโมมีลูกพลับมีฝรั่งสดฝรั่งแช่บ๊วยจ้ามีม่วงเปรี้ยวม่วงมันจ้ามาทางด้านนี้เป็นผลไม้ปั่นจ้ามี สับปะรดมีน้ำอ้อยครับตอนนี้เหลือแค่ 2อย่างครับผมนอกนั้นหมดไปแล้ว
โอ้ ฝนมากินน้ำอ้อยเอาน้ำอ้อยดีกว่าจ้าน้ำอ้อยขวดหนึ่งค่ะ
น้ำอ้อยขวดหนึ่งเนาะ อันนี้
แล้วก็ แตงโมนะจ้านี่แตงโมจ้า แตงโมหวานหวาน
ครับอันนี้น้ำอ้อยสดนะครับเดี๋ยวนี้
จ้านี่
ครับอันนี้น้ำอ้อยสดครับ
น้ำอ้อยสด
สดจากไร่ใหม่จากพ่อค้าครับไม่ต้องกลัวครับอันนี้100%ครับน้ำอ้อย and sugar cane
<laughs> สับปะรดก็มีนะคะ
มีสับปะรดอันนี้
จ้า
ครับอร่อยครับวันนี้
เน่ แม่ค้าจ้าเป็นหมู่เป็นพวกกันจ้าฝนกับแม่ค้า
ครับ
ชุดนี้ละจ้าแม่ค้า
แม่ค้าวันนี้มาแบบสบายๆครับวันนี้ไม่ได้แต่งตัวสวยมากมายครับ
จ้า บอกเล่าแน่ว่าฝนเฮ็ดหยังอยู่พัทยาเนี่ย
กระเทียมนะ
บางคนบ่รู้จักคิดว่าฝนมาเฮ็ดหยังอยู่พัทยา
เอากลับมาขายของแล้วนะเป็นแม่ค้าเนาะครับเนาะ
เห็นฝนมาโดนยัง
เห็นมาตะโดดแล้วครับกลับมาพร้อมกันหมดแล้วครับกับพ่อค้ากันเลย
จ้าเห็นบอกแล้ว
<laughs> ก็ไม่ยำได้ก็พอกันนั่นมันแหละเนาะ
จ้ามันนี่สิมาอุดหนุนอ้ายจ้า สิแปะโปแล้วบ่ฮึ เนี่ยมาเนี่ยลูกค้าคนหนึ่ง
ครับเอาอะไรครับ
นี่ลูกค้าจำได้ว่าจำได้ว่านี่อุ้ยดอกบอ
เอาแตงโมเนาะ
จำได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรบอกท่านผู้ชมอุ้ยสวยบ่จ้าน้องจอยเบิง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 
น้องจอยค่ะ
อันนี้อะไรแตงโม
แล้วน่ารักจ้า
ค่ะแตงโมแตงโม
พี่ฝนกับเถาแล้ว
ครับไม่เป็นไรวันนี้นะ
<laughs> ทายคู่กันน้องก็เลยเบิงแบบว่า นิดนึงเนาะ
ครับวันนี้นะครับกระ
ฝนก็เลยเบิงเถานิดนึงอ้วนค่ะ
ไรเติมแล้วครับกับวันนี้หรอกครับ
เปล่าน้ำเด้อ
ครับ
สายล่ะสายล่ะของฝนอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนะ
เดี๋ยวมากินโชว์พี่น้อง
ครับเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิด
ให้พี่น้องอยากน้ำนี่จ้าน้ำอ้อยจ้า
สาวเย็นหนึ่งขวดเนาะ
เห็นไหมน้องสาวเห็นไหมน้องสาวสวยๆอยู่ที่ดอกก็ดอก
ใครคะ
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดจ้ะวันนี้ไม่ต้องกลัวจ้ะ
หาแฟนให้หน่อยค่ะ
เห็นไหม อุ้ย
พอดีโสด
อายุ โสดครับเขาบอกเขาโสด ถ้าสนใจนี่
ครับ
ติดต่อพ่อค้าเลยค่ะ พ่อค้ารู้
<laughs> พ่อค้าซอย10ใช่ไหมโอเค
<laughs> จ้า
ครับผมขอบคุณครับเอาอะไรดีครับ
มะม่วงมัน
มะม่วงมันหนึ่งลูกแล้ว
เบิ่งเนี่ย
น้ำอ้อยเปิดย่างเปิดไหม จะเปิดไหมแต่ถ้าเปิดให้จ้ะโอเค
เปิดเปิดเปิด เห็นว่าน้องๆก็มากินเด็กหน่อยผู้เฒ่ากินได้เบิดจ้ะ
ครับ ครับ
ดีต่อสุขภาพ
ครับวันนี้
นี่จ้า
สดจากไร่ใหม่จากพ่อค้าจะไม่ต้องกลัวครับวันนี้ เอาแอนมะม่วงมันบอก
แซ่บชื่นใจจ้า
ครับมันเย็นที่ใจครับวันนี้ไม่ต้องกลัวครับ
ทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็
สดจากไร่ใหม่จากพ่อค้าจากน้ำอ้อย
ร้านขายเสื้อผ้าจ้า ขายรองเท้าขายเสื้อผ้าขายหลายอย่างหลายแนว ส่วนมากต่างชาติจะมาซื้อจ้ะมันเป็นริมหาดเนาะ
เห็นไหม อร่อยนะฝรั่งแซ่บเว้ย อร่อยอร่อย
นี่ริมหาดแหล่งท่องเที่ยวจ้ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกพ่อค้าการันตีให้ อร่อยคืออร่อยถ้าไม่อร่อย พ่อค้าให้กินฟรีเลย เอาไหม
เบิ่งพ่อค้าใจดีใจดีเบิ่งเราเว้า
ครับว่าได้นะครับพ่อค้าต้องการันตีให้กับลูกค้าครับทุกอย่างครับ เราเป็นพ่อค้าเราต้องไม่ใช่ว่าจะเอาเงินอย่างเดียวผลไม้เราต้องมีคุณภาพจ้ะ
เว้าดีดีเนาะ
ครับทุกอย่างดีหมดนะครับพ่อค้าครับ ลูกค้าคือพระเจ้าจ้ะ
เห็นไหม เห็นไหมฝนมีเพื่อนดีดีเห็นไหมเพื่อนต่างวัย
ครับ ไม่ดีไม่ได้แล้วครับวันนี้แม่ค้าก็มา ลง YouTube ก็ ครับเอาอะไรอีก25 บาทครับผม
เห็นไหม
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ได้ละแตงโม
ครับเดี๋ยวรอแตงโมก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวรอสักครู่
แตงโมแตงโมแตงโม จินตลา
วันนี้แม่ใหม่สดจ้าแตงโมวันนี้สวยๆงามจ้าวันนี้
นี่เบิงเบิง
สดทุกวันจ้ะ
สดทุกวันมาได้เลยจ้า แล้วจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยจ้ะผู้ใดมาอุดหนุนแล้วได้เด้อเบิงเบิงหลานเรา
ผ่านไปผ่านมาแวะมาเรียบซอย10ชายหาดครับผม
ซอย 10 นี่จ้ะซอย 10 ใส่ละป้ายก็ได้นี่เด้อซอย10จ้ะ
เรียบ ซอย 10 ชายหาด ครับ ครับสี่เพิ่นเบิ่งเนี่ย
สี่ไปทางไหนมัน
ลงใน YouTube บอกได้จะเป็นครับ
นี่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 ซอย10จ้ะ
หรือว่าจะเป็นลูก๊ค้าประจำก็ได้จะไม่ต้องกลัวจ้ะ
ปึ บ
ไม่หนีไปไหนครับ
เอ้ย
บ้านเราอยู่ตรงนี้เราทำมาหากินอยู่ตรงนี้วันนี้อร่อยอร่อยจ้าวันนี้
เบิงสิกินให้เบิงเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ
เดี๋ยวเสียบให้งามๆมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า
จะได้สวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะเบิ้งพ่อค้ากับใจดีใจดีเด้อจ้า
จังเสียบมันเสียบ ครับพอดีเลยครับทุกอย่างบริการเต็มที่จ้ะ
นี่จ้า ภาษาอังกฤษเขาเอ่นว่าหยัง
and watermelon จ้า
โอเคฝรั่งอย่างนี้ล่ะแม่นบ่
ครับ นี่แหละครับ คือ ของจริงจ้ะไม่ใช่ของปลอมจ้ะอยู่ที่นี่ original จ้ะเพิ่นว่า
ปล่อยฟังในไปจังไดสถานการณ์ตอนนี้จ้ะ
สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็โอ้เงียบคักอยู่แต่กะพอถึงกับเงียบมันได้นะครับกะมันก็ได้เรื่อยๆอยู่ครับแต่ก็เขากับมีอาศัยว่าเป็นลูกค้าประจำครับเขากับพ่อได้อยู่ว่าได้ตอนค่ำก็อาจจะได้เป็นรอบดึกครับ รอบดึกก็พ่อได้ครับกับพ่อมีลูกค้ามาครับบางทีตอนนั้นค่ำลูกค้าเขาจะไปเที่ยวพับเที่ยวบ่ายอยู่เพราะในกลับมา บางทีเขาเจ้าไปเที่ยวพับเที่ยวบ่ายกลับมาเขาเจ้าก็แวะซื้อผลไม้ไปทานตั้งโรงแรมครับ มันกับพ่อได้ครับรอบดึกครับกับพ่อได้ว่าเงียบปานใด
อืม
ครับก็ ผ่านไปผ่านมากับแวะมาได้ครับซอย10
จ้ะ
เขียบชายหาดครับผมเบิ่งแม่ค้ามันกินกำลังกินโอ้กินเป็นตาแซ่บนะค่ะโอ้ยคำบางไงมันไม่แห้งแต่ว่า <laughs> เอาว่าได้ดอกคุณว่า คุณว่าอยู่กับพ่อค้าผลไม้กินอย่างเดียวว่าท่านว่า
จ้ะ
ทานผลไม้แล้วไม่อ้วนจ้าเพื่อสุขภาพจ้า
ฝนอ้วนหมอ
บ่อ้วนนะครับบ่อ้วนดูหุ่น sexy lady เลยไม่ต้องกลัวครับ <laughs>
<laughs> ปากหวานเนี่ยเนาะพ่อค้านี่ก็ได้
ครับว่าได้นะครับเป็นพ่อค้าตั้งปากหวานทุกอย่างเลยครับเพิ่นว่า สั่นลูกค้าเพิ่นบ่มาซื้อเพิ่นว่า ก็ต้องทุกอย่างต้องหวานไว้ก่อนเพิ่นว่าขนาดแตงโมหวานก็ยังว่าหวานเนาะเพิ่นว่า
<laughs> อืม
ครับ
หวานฉ่ำจ้ะเย็นเย็น
ครับหวานฉ่ำครับ หวานเย็นครับก็ต้องห่วงน้ำแข็งไม่เคยขาดครับเย็นตลอดครับ
แซ่บจ้ะ
ถ้ามาร้านนี้ไม่มีผิดหวังครับมีแต่สมหวังตลอดจ้ะ
สดสดจ้านี่แอปเปิลก็มีเนี่ย
เดี๋ยว ได้พ่อค้าสิพาแตงโมให้ไหมไหลสดๆเลยครับสวัสดีไหมเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ มะม่วงก็มีจ้าเอาไว้กินข้าวหนาเด้อบักม่วง
ครับ ก็ต้องข้าวหนากินข้าวนี่แหละครับ กันข้าวหนามันกับสิวายกับสิวายอิ่มอ่ะนะคุณว่า
อันนี้ อีหยังนะไอ้
อันนี้ฝรั่ง
ฝรั่งค่ะ
แอนกัวว่ะ
หมูประเทศจีนก็มีเด้
ฮะ
หมู
ประเทศจีนบอกประเทศจีนบอกไอ้
หลายอย่าง
ฝรั่งน่ะไอ้อันนี้ไอ้
อ่ะบอกไป
ใช้นี่ and ฟันซีเรียล ฟันซีเรียล
บอกให้เบิด
and โปโลมกวา ซีกวา and กัวว่า apple mango
ราคาเท่าไหร่คะ
นะเดี๋ยวกันนึง โอ้ยประกาศครับ
เบิ่งจ้าริมหาดพัทยาก็
ครับ
เนี่ยจ้า
ราคาก็ไม่แพงหรอกครับราคาเป็นกันเองจ้ะ ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงครับ ฝรั่ง30 บาท มะม่วง25 บาทครับ ราคามาตรฐาน
เนี่ย
ถ้าใครว่าแพงร้านนี้นะไม่ต้องกลัวครับรับรอง การันตีได้เลยมาหาพ่อค้า อาจจะเป็นซื้อเยอะอาจจะมีแถมให้ด้วย
แน่ เห็นไหมใจดีค่ะ
<laughs> ครับไม่ได้หรอกครับพ่อค้ามาที่นี่ สาวไลฟ์สดเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกครับ พ่อค้าดังๆเข้านี่เด้อพ่อค้ากันเด้ ไล่สดเพิ่นมาสาวๆเพิ่นว่าเพิ่นมาอยากมาได้ ครับมีพ่อค้ามันไล่สดบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นมีหมู่เว้า
เพิ่นเว้าดีจ้ะเว้าเก่งพร้อมขายดีพร้อมนี่เบิ่งเราเฮ็ดเบิ่งเราเฮ็ด
ครับ ครับพอได้เลย กำลังพาไหมครับแตงโมครับวันนี้ไลฟ์สดจ้ะ
ได้ เลย
วันนี้พายใหม่สดๆจ้าวันนี้หวานดีครับวันนี้แตงโมไม่ต้องกลัวครับ รับประกันคุณภาพครับ
เห็นไหม ทาใหม่ๆเลยจ้ะ
มันว่าสดจากไร่ใหม่จากพ่อค้าจ้านี่แหละ ของจริง
อันนี้
original จ้ะ
20 บาท20 บาท
ใช่ไม่แพงหรอกครับ
บิ๊กบิ๊ก
big big เดี๋ยวเบิ้งพ่อค้าสีเข้มแค่ไม่ได้พร้อมนะครับเด้อมันนี้เด้อไม่ต้องห่วงครับ
จ้า อ่ะดูวิธีการแกะ
วันนี้สวยงามจ้าวันนี้เอาให้สวยงาม
อ่ะแกะยังไงมาแกะให้ดูหน่อย
ครับสวยๆจ้าวันนี้
เบิ่งมึงเราแกะ
นี่ครับสวยงามไหม นี่แหละครับ คือ ผู้บริโภคจะบริโภคง่ายครับไม่ต้องกลัวครับ เรารับประกันทุกอย่างสินค้าที่นี่สินค้าเกรดเอจ้ะ
มือนึงได้กี่พันน่ะ
ตอนนี้ยอดตกหลายครับตอนนี้ครับช่วงนี้ตั้งแต่โควิดมียอดตกครับไม่ต้องห่วงครับ ตกครึ่งต่อครึ่งครับ อันสีว่าเบ้าหลายก็คือหลายนะครับว่าสีว่าหน่อยคือหน่อยเอาเครื่องต่อเครื่องดีก็ครับมันก็จะได้เสมอต้นเสมอปลายครับ
อ๋อ
สีบ่มีผู้คอมเมนต์เขามาด่าโอ้ยทำไมขายผลไม้ช่วงนี้ขายดีจังครับบอก
เป็นจัง
<laughs> ครับเอาแบบเครื่องต่อเครื่องครับก็จะได้ย่างไปสักคนละเครื่องทางสิได้สบายๆครับบ่ต้องห่วงเนาะ ครับปัญหาว่าบอกโอ้ยมันนี่พ่อค้าผลไม้ขายดีเลยมันกับ บ่แม่นหรอกครับเราก็ต้องเอาแบบเดินสายกลางดีกว่าเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย คนฟังคนเบิ่งก็สิได้แบบง่ายๆครับสบายใจทุกทาง วางใจได้ครับพ่อค้าคนนี้ ครับ อันนี้ไลฟ์สดครับ ครับ มีครับมีครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อค้าไอ้แค่ไม่แต่งง่อยเพิ่นก่อนเพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งสวยๆงามมาสั่นว่า
นี่จ้ะ
ขี้เหร่ไม่เอาว่าทำพ่อค้าเพิ่นมักแต่สวยๆงามมาทำมา
จ้า นี่จ้ามาได้เด้อจ้า
ครับมาได้ครับมาได้ครับนี่แหละคนนี้แหละคนคนเดิมจ้ะ สินค้าดีมีคุณภาพจ้ะ เพราะว่า
มีแต่นางมีแต่แนวหนากินหนากินทั้งนั้นจ้า
ครับ ผู้บางทีเพิ่นอาจจะอยู่ทั้งกรุงเทพก็ได้เพื่อเพิ่นมาเที่ยวอยากเที่ยวชายหาดพัทยาหาดเพิ่นไปมาหาก็ได้ครับ
ใช่